They will see, we'll fight until eternity. Come with me, we'll stand and fight together. Through our strength, we'll make a better day. Tomorrow we shall never surrender.
เฮ้ย สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับรายการ สามัญชนแคสเกมนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Devil May Cry 3 Special Edition Dante part ที่ 19 แล้วนะครับ อ่ะใน2 mission ก็จบแล้ว เสียงใคร น่ะแห่งขาคุณแม่ เอ๊ะเสียงใคร โอ้ประตูเปิดเองได้ เห็นขาจะรู้ว่าเป็นวัวจิวนะครับ มา mission ที่19สไตล์ สมมติแน่นอน ไป mission start เฮ้ย อะไรมา เฮ้ย เอาเฮ้ยไอ้บอสนี่ไอ้มอนนี่ก็ โอ้โห โอ้โห อย่า ไม่รู้ โอ้โห เออ โอ้ โอ้ โอ้โห โอ้ นี่ไง เออเฮ้ย ไม่ไปเออ อืม ฮึบฮึบฮึบ Let's stop. อืม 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 แล้ว โชว์กัน ฮะ โอเค โลโอเคตอนนี้ ต้องฟันกระจกให้มันสะท้อนกันกับตัวเองให้แตกครับ อ๋อ โอ้โห แสดงอันนึงครับ เออ ทำ ไหนวะ จบ โอเคเข้าประตูไป ช่วยครับ มันเรื่องทำลายให้หมดก่อนที่เวลาจะหมด อ้าว โย่ เยอะ อืมอืมเอสเอสเอสเออืม อืม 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 โอ้ ได้เอาใช่ไหม เฮ้ยมึงอะ เอ้ยโอ้โห มึง ไหนไหนไหน เดี๋ยวมา โอ้ อืม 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 โอ้ อืม อืม ใส่กูมาคนนี้ ไม่ทัน อืม เอา ไอ้เหี้ยข้าไมโน เมื่อกี้ไม่ทันโทษที อืม โอ้ทันนะครับเมื่อกี้ไม่ทัน โอ้ โอเค ตรงนี้ก็ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ นี่ก็ไม่ใช่ ตรงนี้ใส่ไป โอเค มา ประตูตัวลบปีศาจเปิดเลยมั้ง สตาร์เอาเซอร์เหมือนเดิม มา โอ้ที่ไหนเนี่ย ฮะเฮ้ยกันได้ ว่าไงเนาะ กับพลังที่มึงกับพ่อเจ้า
It's like staring into a backed up toilet.
เฮ้ย ฉันคิดว่าพ่อคงไม่ใช่อย่างแก มั้ง
Why do you always stick your nose in other families' business? Come on, dude. Don't you have any hobbies?
ไปทำหน้าใหม่เถอะ <laughs> นี่แกจะพูดไม่ออกแน่ อ๋อ เฮ้ยอะไร เขามีพลังปีศาจ พลังของสปาร์ตา โอ้ อือหือมันตัวเหี้ยเนี่ย
Dude,
เฮ้ย
my father wasn't so hideous.
พ่อ คงไม่ใช่อย่างแกมั้ง
Can't you take a look at me?
มันต้องอย่างฉันสิดูเป็นตัวอย่างก็ได้
Anyway, that shape suits you better.
ไปทั้งเด้อ
Let's begin the main event.
มาเคลียร์ไม่จบไปดีกว่ามา บอสคืออาคามา คลิก โอ้ โดดโดด โอ้ อย่าหนี อย่าหนี โอ้ยโอ้ยโอ้ อือ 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 เยอะไปแล้ว ไอ้พวกหอยทากเนี่ยโอ้ ไอ้ โยซิก เอสเอส ไม่ โย่ คนนี้ใช้พลังปีศาจให้มันหมดครับดิวทิกเกอร์เดี๋ยวเพราะว่าทุนหลังเราจะไม่ได้ใช้นะ ปล่อย บึม บึมไหม บึมไหม บึมไป เอ้ยไม่ เอส โอ้ย อุ้ย ไม่มีท้องหรอก แกไม่ทางหยุดพลังสปาด้าได้ ชิบเอ้ย ใครมา อะไรกัน แก ฮะ ฉันแค่
I've come to retrieve my
มาเอาพลังของฉันคืน
You can't handle it.
แกจะคิดว่าควบคุมมันได้กัน เฮ้ย
Look at you,
ดูสิ
making a big dramatic entrance and stealing my spot.
หาย ไปตั้งนานผม มาแย่งสิ่งฉันเนี่ยนะ
Wow.
ก็
You don't possibly
แกไม่มี ทางได้พลังนั้นไปอยู่แล้วเนี่ย
be our main event now, do you? Now that you mention it,
ให้คิดอย่างนั้นแล้ว
you're right.
ก็ได้มาสิ มา แกคิดว่าฉันได้เนอะ ข้าที่มีพลังของสปาด้า
You should come to realize you cannot
แกไม่มีทางควบคุมพลังแท้จริงของสปาด้าได้หมดหรอก
Sparta. You're wasting your time.
พอได้ยังล่ะเบบี้
I think he needs to learn the hard way.
ไอ้โย มาบวจิวมาช่วย มา คราวนี้มือบจิวมาช่วยครับ มา ข้อเสียตอนนี้คือแต่นับไม่ได้ โอ้ แต่บาสุก้าจบ เอาบาสุก้าต่อไปก่อน โย่ ไอ้ โย่ เฮ้ยโย่ โอ้ โอ้ เออ เออ เออปติวเลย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 ปติวปติว โอ้ เออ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  โอ้โอ้เยอะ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  เยอะ โอ้ยพวกนี้เยอะไปละ เออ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 เอส เออเออเอสเออ เป็นไงมึง เฮ้ยเสียบเฮ้ย โอ้ ลอยมึง เฮ้ยไป นี่และดาบ เฮ้ย เฮ้ยชุบนี่เธอเคยเห็นว่าเจอไทยเดบิลเลอร์กับผ้าเนี้ย เฮ้ยชุบเฮ้ย มา เฮ้ยเหลือแทงสับตึง มันมีทางแล้ว แก ตาย นี่ถือปืน
I'll try for once.
กูจะถือปืน เอามาจบเรื่องนี้กันเถอะนะ
Remember what we used to say?
ไหนน่าจะใช้วิธีของฉันดูบ้างนะ ไม่ยอ แยกบอก ทั้งที่ข้าเป็นพลังของสปาร์ตาเฮีย
Not very classy for someone's dying words.
เอาไป นั่นไงสร้อยกับตัสวาด้า เฮ้ย เอาเฮ้ย เฮ้ย นี่มาแล้วมาแล้วแงบ เฮ้ยเอานี่ขอสัก โด จะไปชั้นไปครับ แรงเอ โอเคไว้เจอกันผ่านหน้าสวัสดีครับ